ไปไหน
เอ้ยจะไปโรงเรียน
เอองั้นพวกกูไปด้วยดิ
เออไปดิ
ไปไปไป เออมึงเห็นไอ้กรณ์ปะวะ
ไม่เห็นเลยว่ะน่าจะอยู่ข้างในมั้ง
อ้าวเดี๋ยวไปดูด้วยกันไป
จอน
ไง
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่วะ
กำลังเล่น สล็อต
ไหน
ไหนดูดิ
นี่ไง
เนี่ยมันดีตรงไหนวะ
เออ
ลงทุนน้อยแต่ได้ตังค์เยอะนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
กูไม่ค่อยเชื่อเลยว่ะ
จริงนี่ไงเนี่ย
อุ้ย
เห็นไหม
อะไรวะเนี่ย
เฮีย อะไรเนี่ยมันแตกเหรอวะ
ใช่
ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้มึงลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย20
จริงเหรอวะเฮ้ยน่าสนว่ะ
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วตอนนี้มึงมีเท่าไหร่นะเนี่ย
เออ
ตอนนี้กูมีเป็นแสนแล้ว
เสียไปเท่าไหร่มึง
เสีย
เยอะใช่ไหม
ไปสัก ใช่
อันนี้คือได้คืนใช่ไหม
ไม่เก็บเงินไปกินข้าวบ้างเหรอวะเอามาเล่นเว็บพนันอย่างเงี้ย
เออว่ะ มันดีเหรอวะเล่นเว็บเนี่ย
ดี
เอาเก็บตังค์ไปใช้อย่างอื่นดีกว่าไหม
กูว่าแบบนั้นว่ะ งั้นเดี๋ยวพวกกูไปเล่นเกมกันตรงนู้นนะ
โอเคโอเค
เกียรติไปเล่นเกมด้วยกันปะเล่นอาวีกันปะ เอามึง
เสียเยอะเลยว่ะ โอ้ไปหาเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเพื่อน เพื่อนกูขอยืมเงินหน่อยดิ
ไหมกูก็บอกแล้วอย่าไปเล่นมัน
ก็ได้วะ ขอบคุณพวกมึงมากๆเลยเลยนะเว้ย เดี๋ยวกูมานั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนพวกมึงเอง
เออไปเอาโต๊ะมาไป เดี๋ยวเราทีมกำลังขาดอยู่เลย
มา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 
มามามา
เข้าเกมเข้าเกม
เออเข้าเกมเข้าเกม